เครื่องปั่นไฟชาร์จโดรนที่นิยมที่สุดแบรนด์ JSK จุดเด่นของค่ายนี้เลยประหยัดน้ำมันชาร์จไวอะไรครบซ่อมบำรุงง่าย ตัวเครื่องเขาใช้เป็นตระกูล Isuzu ฝาทอง ตัวไดนาโมเองเนี่ยก็ใช้เป็นเกรดนำเข้าอิตาลีขดลวดทองแดงแท้ทำให้ไฟออกเต็มชาร์จไวกว่าค่ายอื่นอย่างมาก มาดูในส่วนของรุ่นกันบ้างครับมีท่านเลือกตั้งแต่ตัว 7018 70 แรง 4 สูบได 22.5 กิโลวัตต์ใช้กับโดรน T30 ถึง 40 ได้อย่างสบายๆ สงวนราคาถูกสุดในไทยเช่นเดิมนะครับ เพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเพียง 97,900 และผ่อนเพียงเดือนละ 2,879 ครับ เฉลี่ยเป็นวันก็ 90 บาทเท่านั้น ท่านนำไปทำมาหากินได้เงินค่อยมาส่งเจ้าสัว รุ่นถัดมาครับเป็นพี่ใหญ่บ้างอย่าง 90274 สูบได 27.5 กิโลวัตต์ใช้กับโดรนพี่ใหญ่อย่าง T50 ได้แบบชิวๆเลยครับท่านผู้ชมมีฐานวางน้ำยามาให้ท่านพร้อมใช้งาน สงวนราคาเพียง 115,000 นะครับราคานี้ก็ว้าวมากๆ ส่วนท่านไหนต้องการไซส์เล็กกว่านี้นะครับต้องเรียนท่านผู้ชมว่าที่เจ้าสัวเราเป็นศูนย์รวมเครื่องปั่นไฟครบวงจรที่สุดในไทยทั้งเบนซินดีเซลไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่สำหรับท่านไหนสนใจทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวได้ทุกช่องทางที่ท่านรับชมนะหรือติดต่อสินเชื่อเนี่ยได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านกว่า 1,079 สาขา นึกถึงเครื่องปั่นไฟนะครับนึกถึงเจ้าสัวเกษตรเฮียพอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ